จะเลยค่ะ
ฮะ
ฝนตกแต่ว่ามีแต่ฝุ่น
ก็มีคุมเนี่ยคือเก่าแหละเบิ่งอ่ะเฮือนไผนี่
อ่า เพื่อนแม่ให้น้องขัว
เขากระทมฮะ เลิศเนาะ
งามเลย
จากนี้ไปก็ประมาณกิโลนึงมาไปใกล้ๆพี่ให้เขาจะเห็นในความงาม
พี่เด้
ตั้งไปสื่อใส่งามเลย
แบบว่าตั้งนี่แบบว่า
ป้ากลายเป็นสีบัว
สีแบบว่าดอกกุหลาบเป็นสีบัว
ดอกกุหลาบ
กุหลาบแบบว่าอยู่บ้านเฮาอีสานก็มีมันหยังก็มีหั่นนะคนลาวก็มี
ลองเพลงให้ฟังเบิ่งสักเพลงหนึ่ง
เอาเพลงหยังบัดนี้
เอาลำเรื่องต่อก่อน
เรื่องต่อก่อนแบบว่า
พยับออกพยับกระยับเข้ามาเลยไปแล้ว
อะไรแบบย่านมันบ่ม่วน ย่านมันบ่ม่วนแล้วก็ล่นถอยออกหั่นนะ
บ่ถอยนะฮะต้องยากสิ่งที่ดี
คนขี้ลายคืออีน้องสิมา ย่องว่าแต่งาม นั่นนี่ได้รู้เลย
อ้าวต่อดิ
บ่ต่อเดี๋ยวสิต่อให้มันเมื่อย
งามเด้มื่อนี้นะคนนะ
โอ๊ย อันนี้ก็ช่างแต่งหน้าแบบจำเป็นหั่นนะก็งามอยู่หั่นนะ
เพิ่นก็นอนนี่แหละอยู่ผู้เดียวเด้มันก็บ่มีหยังได้ใส่มันแบบว่าบางคนก็เฮือนแล้วคือหกแต่บ่ได้หกกันแล้วเป็นแบบ
แม่น นี่ได้พัดลมกับห้างนี่ห้างก็เย็นอยู่ได้เปิดก็ได้
คือตาแพงเนาะ
ถ้าได้พัดลมกับแบบว่าห้างก็เปิดได้เย็นแบบว่า
มาวิทยุเด้
วิทยุอ้ายสิตกเลยฮะ
อ่ะ
มันสิตก
โอ้ <coughs> กำลังสิไปเอารถนะทุกคน Hi everyone everything Singapore today tonight สบายดีเด้อสบายดีพ่อแบบพี่น้องสุขุสุขคน มื้อนี้ก็ ว่าสิไปหาเพิ่นหลายรอบยังบ่ได้ไปนะมื้อนี้ก็ได้เลิกงามยามดีสิไปเยี่ยมเอื้อยเนาะมันนี้ลาสาวเกิดวันจันทร์ก่อนไปก็สิไปเอา ไปบ้านสาวนนท์ก่อนนะทุกคน เอาของไปตำซุ่มแซวแมวโพงกับเพิ่นเนาะเพราะว่าไม่ได้เจอหน้าเพิ่นมีหลายๆเดือนเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ได้เวลาแล้วว่าซ่านนะ ทุกคนก็สิว่าอ้าวคือบ่ไปหาเพิ่นหนึ่งบ่มีเวลาเจ๊ขาวก็ไปหันไปหนีหลายอย่างเลยที่สำคัญก็เฝ้าห้านเด้ นะไปทุกคนเจ๊ขาวก็มาเอารถ เพราะว่าต้องขี่รถจักรไปบ้านเพิ่นฮะ ขี่รถใหญ่ไปบ่ได้เพราะว่าถนนหนทางมันไปบ่ได้เด้โอ้ย สิไปซุ่มแซวแม่พงในหนึ่งกับเพิ่นว่าซานน้องนนท์โทรไปเพิ่นก็ปิดเครื่องเนาะทุกคน จักสิได้หรือบ่น้องนนท์ฮะ เขาบ่มีน้องนนท์กะเจ๊ขาวอาจสิ ย่างไปคนเดียวนะทุกคน ไป ฝนตกนะทุกคน ฝนตกแห้งแห้งเมื่อเช้านี่ป้าผู้ใดเอารถมาจอดในยังในนี่ จะออกได้ยี่บ่นี่ทุกคน หันเจขาวนั่นนี่ทุกคนแขกคนกับบ่มีช่วงนี้หันให้มีแขกมาซื้อปิ้งไก่ โอ้โอ้โอ้ ถนนหนทางกับประมาณนี้แหละบ้านเจ๊ขาวนะทุกคน จะให้ไปเบิ่งค่ะป้าตัวนึกว่าเขาตักอย่างสักอย่างเนี่ยจากบ้านเจ๊ขาวไปบ้านน้องนนท์กับประมาณ5-6 หลักนี่แหละทุกคน ตึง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  เงียบนะเวลาฝนตกอีกจังหนึ่งก็ห้ามยำให้ยำหน้าอีกทุกคน ไปเบิ่งว่าเพิ่นสิเป็นยังไงบ่ได้เห็นหน้าเพิ่นแต่ดนเลย ว่าสิไปยามใดก็คือว่าแหละบ่มีเวลาเนาะทุกคนเบิ่งถนนหนทางบ้านเจ๊ขาว มีแต่คุ้มแต่บ่อผู้ จักสิเบี้ยนไปทางใดจังสิบิดเนี่ย ที่เท่า บ่เรียกว่าถึง ได้อยู่ได้อยู่จากบ้านน้องนนท์ไปหามะนิลากับประมาณ2 ลักนะทุกคนหักขี่รถจักรไปแต่ก่อนเอารถใหญ่ลงไปได้อยู่ต้องรถกระบะรถสูงนะถ้ารถต่ำมันนี่ไปบ่ได้เปลี่ยนตลอดเนี่ยผู้ใดบ่เคยมามันเป็นขุมนะมันเป็นแบบจักเขาเจ้าปูยางในใด คือแบบว่า จักสิว่าในใดเลย เป็นฮูเป็นฮูนะ นี่ทุกคนเบิ่ง คันรถจักรในการคันตกแห้งกะ ย่านตีนอันนั้นนั่นนะตีนรถมันเบี้ยวเลยแหละเนี่ยคันรถจักรรถยังไหมคันรถใหญ่ต้องคลองโอ้มาเจอลูกสาว โอ้ย
ว่าไงแม่
สิไปใส่ลูก
จ้าก็จะกลับนะสิคะ
โอเคแล้วเจอกัน
เออจะได้เจอกัน thank you โอเคโชคดีรวยๆจ้ารวยๆเฮงปังๆโอเค
ถ้าจะมาหาแม่ก็ได้มื้ออื่นนะมื้อนี้แม่สิไปเวียกก่อนโอเค
จ้าปังๆเฮงๆรวยๆ
จ้า ไปต่อทุกคน มีแต่ขุมเนี่ยเรียกว่าถึงจักสิเปลี่ยนจังใด คุ้มแท้คุ้มว่า บ้านมะนิลากับบ้านน้องนนท์ต้อง เข้ามาทางเลข10นะทุกคน บอนเจขาวขี่มาทำอีทางเลขที่13นะอันนี้ทางเลขที่10ถนนหนทางบ้านไปบ้านเจนนท์ก็ยังดีอยู่เพราะว่าเขาจะเห็ดใหม่เลยทุกคน ตัดมากับมาหอดบ้านน้องนนท์เลยนะทุกคนนี่ บุมีแขกใช่ป่ะ มีแขกหนึ่งคน เฉพาะยังเงียบนะตัดผมให้ผู้ชาย สบายดี
สวัสดีค่ะ
ก็ไม่น่าจะโดนนะสวยขึ้นนะ
อ้าวมันนี่คือจิ๋วโจมค่ะแม่
ฮะ มื้อนี้กำลังสิจังหน่อยมึงตัดผมแรกอะสิไปหาเอื้อยเจ้า
ไป ยอมสี
นะย้อมสีดนบ่
ยอมสีกะประมาณ
20-30 นาทีแบบกูย้อมมันแต่ว่า
30 นาทีแม่
บ่ได้ย้อมสีดำธรรมดาแต่ว่า
แม่
โอ้กระถาเพิ่นย้อมแล้วเนาะไปกะ รออีกหน่อยนึงว่าซานแขกหลายบ่มื้อนี้
บ่มีแขกไอ้ข้าวยามนี่
เมื่อได้สิไปรับจ้างดำนา
อุ้ยเป็นวินช่วงนี้ไปบ่ได้
ไปบ่ได้
ช่วงนี้เป็นวินบ่อย
เป็นวินบ่อยมีผัวแล้ว
บ่มี
<laughs> บ่มี
บ่มีก็เลยเป็นวิน
ก็เลยเป็นวินนะครับมีผัวมาใส่เสียยาซักยาให้ก็ยังไข้แน่ว่าซั่น
มีแฮงกันนะ
เลย
หายวิน
หายวินเลยว่าซั่น เลิศ เพื่อนเฮ็ดต่อและ
บ่ได้เฮ็ดปีนี้
หรือว่ายัง ปีนี้หันยกเป็นก่อนนะใจไปเบิ่งเฮือนเพิ่นเนาะเฮ็ด2
นายกเป็นก่อน
ปีเลยยังบ่แล้วทุกคนยังบ่ได้หลังคา เพิ่นก็หาเก็บหาเก็บซิปคันสิไปเพิ่นสิไปทำงานอยู่ไทยเพิ่นก็เฒ่าแล้วเพิ่นว่า ก็เลยเก็บหาเก็บซิปรับจ้างดำหนอกดำนาว่าซั่นนะทุกคน
บ่มีผู้จ้างเลย
บ่มีผู้จ้างซะบ่
บ่
ก็มีอยู่ หากเขาก็บ่ให้ค่าแฮงเฮาหลายคือเก่าเพิ่นบ่ เพราะเฮาก็อายุหลายแล้วนะทุกคน ถ้าผมเล่าอันนั้น เราก็บ่ได้ข่าวแล้วคือมึงเราคือมันยอม
แม่ โอ้ยอย่าว่าแต่สัตว์จนว่าอายสิบ่ยอมจนว่าสิบ่ได้เงินอาย
เพราะผมเราดำอยู่นะทุกคนในประเทศเวียกก่อนจักหน่อยแล้วเวียกก็จังไปกันเนาะ หลังจากน้องนนท์แล้วแล้วก็เฮาก็นั่งรถจักรไปนะทุกคน
เขาก็บึ้นรถไปเลย
บนรถไปว่าซานสวยเนาะผมสีทองสีทองว่าซาน
แต่ว่ามีแต่ขุมมันจะเลยค่ะ
ฮะ
ฝนตกแต่ว่ามีแต่ขุมมันจะ
ก็มีคุมเนื้อคือเก่าและเบิ่งเฮือนไผนี่
อ่าเพื่อนให้แม่ให้นั่งขวง
เขากระทมฮะ เลิศเนาะ
งามอยู่แล้ว
จากนี้ไปก็ประมาณกิโลหนึ่งกิโลครึ่งเนาะ นางตอด
ค่ะ
ป้าหมักม่วงอันนี้งามๆเนาะ
เอ๊ะ
นี่ นางตอดไม่ใช่แหละ
เอ้ยยังก็
อีโล อีโล
เอ้ยยังก็
อะ
เอ้ยจัน
จัน นางจันอู้หน้าเพิ่นก็อยู่พูนเข้าไปทางในอยู่นะทุกคน ใช้เบิ่งถนนหนทางทางเข้าไป
เอ๊ะ
ว่าสิเป็นจังใด รอบนี่เพราะว่าได้รอบ5-6 เดือนไปแล้วเนาะบ่ได้มาหานาง
โดนเติบแล้ว
โดนเตอ ก็เป็นธรรมชาติอยู่ทุกคนเนี่ย ใส่เบิ่งถนนหนทางในหนึ่งก่อนเข้าไปฮอดนี่ก็ประมาณนี้แหละทุกคนกูต้องลงบ่
กับเป็นหนองอยู่เลยนะ มันบ่ต้องลงดอก
บ่ต้องบ่ลมน้ำกันนั่นบ่
แม่ แม่ลงปากแตกก็ลงน้ำกัน
ส่วนกูสูงส่วนกูสูงใด นี่ โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่อาซานนี่ทุกคนโอ้ย ที่ต้องลงมาเนี่ย นะ
ต้องลงดอกไอ้ค่ะ
มันก็
มันยังไปลมไปได้เนาะ
คันรถกระบะมาได้เลยนี่ฮะ
เออมาได้อยู่
ถ้าจะถมเงินมาได้แต่
เขาถมใหม่ได้นี่
ถมใหม่เนี่ยได้เลิศใด
มาตนาบ่
จอบบนกล้า เขาจะถมใหม่กับคักอยู่ใดนี่เขาจะเอาดินยังมาถม
บ่เขาไปฮอดผู้ใดฮอดหน้าบ่โหลดผู้ใด
อันนี้บ่
แม่เขาเกี่ยวลงเลยเด้
เขาจะเห็นทางเลยนะ
แม่
ทางไปหน้านางคือเก่าบ่
เอาไปคือเก่า
เอาว่าสั้นนะทุกคนจังหน่อยก็ไปเจอกันอยู่หน้าเพิ่นนะว่าเพิ่นหน้าตาเพิ่นเป็นจังใด ทุกคนมารอบนี้เขาจะปลุกเถียงไปอยู่พุ่นเลยเนาะ แม่นบ่เถียงบอลเขาอยู่บนเก่าบ่หรือปลุกใหม่กูว่าปลุกใหม่นะ
เถียงพวกใหม่แต่เถียงเก่านี่ต้องทำมาถ่ายคลิปตอนนั้นเด้
เขาเจ้าอันนั้นแล้วเขาเจ้ายำมากไปพุ่นแล้วฮะ แม่นบ่บอลเขาไปถ่ายฮะเถียงตัวน้อยได้
แม่ แม่นี่ได้เถียง
อยู่บนเก่าซะบ่
เลี้ยงน้อยวังเก่า เถียงเจ็ดจอย
ก็เลิศเนาะ
เถียงเจ้าห้า
นี่มันนิลาเพิ่นก็อยู่พูนหน้าเพิ่น
อาจจะคือเห็น
บ่นะบ่ได้เห็นมันนิลาเห็นแต่ทงไห้ทงนาจ้า
<laughs>
เขาเจ้าบ้านก้าได้ทุกคนเลย นางเพราะว่านางก็บอกโทรหานางเด้นางว่าอยู่โอเค ถ้านางว่าอยู่กะ
เอา
กราบบ่ซั่น พูดไปจอดบนรถจักร
ก็สิไปจอดไกลเลย
พูดรถจักรอยู่
หาว่าโอ้ยหมามันยังจืดเลยไอ้ขาวน่ะอีจอย
มันเจอนะ
จอด
นี่จอดนี่แหละย่างเอาไป เขาจะคุดหมดเลยเนาะทุกคนนี่ หน้าเพิ่นปะ ว่าเพิ่นสิอยู่วันใด ฮะ มันนิล่าอยู่วะเจ้า ถามบ่มีใครตอบว่าซ่านเขาจะคุดออกเลยนะ กกกันนะกกคูณบ่ ทุกคนปะ ไปเจอเพิ่น อะไรเลยเขาจะเฮ็ดลาย
แต่ปกติเขาหวานให้เชิงเขาไม่ได้ว่า
นี่เฮือนเพิ่นนะทุกคน มักมอกมักม่วงสมัยก่อนจีขาวก็มาขึ้นมาปีนแถวนี่แหละนั่นน
ปีนี้ยังไม่ได้ปีนจัก
ยังไม่ได้ปีนปีนี่ เจ้าเพิ่นอยู่ใส่ โอ้หมกม่วงหล่นหลายๆเพิ่นกับบอกเก็บนะมันเขาก็ตกกินนี่เอ้ยอยู่ใส่ ไปใส่แหละ มันนี่ล่ะ ป้านกหลายแดนเราบ่อยู่เด้นี่
ตรงนาสวนกล้วยอยู่ลุ่มก็ไป
เราอยู่ใส่
ยานแต่ตะปูเด้อไอ้ขาวลาย
บ่อยู่ลองโทรหานางเบิ่งลองสิโทรหานางเบิ่งอะ เบอร์นางเบอร์หยังเด้อ บ่จื้อ
อือฮึ
นางสิอยู่บันได โอ้กกอันนี้ก็บ่ได้มาดนเลยนะทุกคนมันก็อันนั้นนะ
ยังไงเราได้ก็ไผ่นะ
มันก็ง่ายก็ไผ่นี่นะมันได้นำได้ตอนหลายเด้ เบอร์เพิ่นเบอร์หยังก็ลงท้ายด้วยหยังนะทุกคน ก็บ่ได้มาก็คือว่าแหละโทรนัดเพิ่นแล้วบอกว่าสิมาหาคันเพิ่นนั้นนั่นบ่อยู่เพิ่นไปเอางัวเอาควายก็คือเว้าอันแหละเฮาก็สิได้กลับเนาะ ป้าหน่อไม้นะ
อันนี้หน่อไม้
หน่อ
น้อง
ไม้ไผ่
สาวน้อย
ฮะ
สาวน้อยเถียง
อุ้ยหลายๆหน่อไม้บงไหนนี่ฮะ นี่
เพิ่นก็สร้างปลูกหน่อไม้เนาะ
หน่อไม้บงป้าขึ้นหลายๆมึงเบิ่งฮะ ป้า
ก็เป็นหน่อเป็นหน่อใช่ไหม
เป็นหน่อเป็นหน่อคักแกงต้มแต่แซ่บเนาะปลูกสัก10ก้อนนั่นแหละค่ะตัดให้มันแน่นนะ ตัดให้มันติดๆอันนะต้องสิข้าง นี่พูดนั่งอยู่พูดป้าคือเซ็กซี่แท
เอิ้น
้ ป้า ที่โทษทุกคนมามาร่วงนี่นน
อ๋อ
ป้า ที่โทษนึกว่าไปเดินแบบมาเลยทุกคนฮะ
อือฮึ
ตายแล้วไปใส่มา
แบบว่าที่ไปผูกงัวนะ
ชุดผูกงัวบ่นี่ฮะ
บ่แม่นชุดอันแบบว่าผูกงัวเลยแบบว่าเฮาถ่ายชุดได้ผูกงัวได้บัดเวลาเฮานางเฮาก็สิใส่ก็ได้
ป้า เออมาก่อนมางอนมาง่ายอยู่พี่มาง่ายอยู่พี่มา
ก็ได้ ก็ได้หั่นนะ มัน
ป้า
พอดีงัวกะ
คือหน้าขาวขาว <laughs> ทุกคนหน้ามันขาวขาว
ตังหงตังหูก็มีนะ
บ่ก็เฮ็ดไป
ต้องหอก
เจ้า
แบบว่า
ต้องหูตับศอกตับซาบได้
บ่แบบว่าเฮาก็เฮาเซ็งบ่ได้เซ็งเฮาก็เคยแต่งเฮาก็แต่งโลดแหละสิเป็นหยัง
งามเฮงเด้อเอื้อยป้า
อุ๊ยแม่ก็สวย
บ่งามบ่งามก็แบบว่าเฮา
บอน้องว่างามก็งามเลย
บ่งามก็งามเดี๋ยวเฮามั่นใจงามก็งามเพราะมันมีปิ้งไก่งามก็งามโลดแหละ
สบายดีก่อน
อะไรสบายดีเด้อแม่มณีลาม
เนี่ยมาใกล้ๆมันบ่เห็น
อะไร สบายดีเทื่อสองบอก
อันเก่าเลย
อันสบายดีเทื่อสองเด้อนี่แม่มณีลาเลยแหละคนเกิดวันจันทร์แล้วก็เลี้ยงงวดให้นาง
คนเกิดวันจันทร์ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อมาเจอมาห้อยเพิ่นแล้วบ่ได้เห็นกันแต่โดนเลยมาทั้งพี่มันย้อนแสงมาทั้งพี่
แม่นฮอด เฮิงบ่เห็นเราเลย แม่นบ่
มาพี่มันย้อนแสง
เมื่อนานมาขนาด
มา
แบบว่า
บ่พาว่า มันย้อนแสงหน้าใสแล้ว
ใส่แล้วเลิศ
นี่
อะไรยินเขายังไม่
นี่มาพี่
ครบคนเลยนี่
เบิ้งไงเอาเสื้อออกเบิ้งคือเซ็กซี่เถอะเลย
ฮันเดกาแบบว่า
บอกเอาเสื้อตัวนี้ออก
ตัวนี้บ่ อันนี้พ่อว่าบางฮีมันได้เขาต้องบางฮีมันยันผู้ชายกินน้ำลายเลย
ป้า ก้นเป็นก้นเนาะ เลิศ
แม่
เงียบมา
มึงก็งามนะ
เงียบมาเลยไหม
มึงอันนั้นมาแปลว่าคันน้ำกูตายกับผู้ที่ไปเกิดประคานแล้วหนนะนั่นเนาะ
นางเหลือใจไปว่าเฮาบ่ได้มาหาผลดนเด้
นั่นมาได้ แม่นแต่เฮิงพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
เพิ่นก็น้อยใจก็ตามภาษาเพิ่นแหละจังน้อยเฮาทอดไก่มากินตัวหนึ่งกับตำมะฮุ่งกับข้าวจังนั้นกินน้ำกันนี่
แม่น แม่น โดย
อ่ะคือเซ็กซี่มากไหมใกล้ๆพี่ให้เขาจะเห็นในความงาม
พี่เด้
ตั้งไปสื่อใส่งามเลย
แบบว่าตั้งนี่แบบว่า
ปากกลายเป็นสีบัว
สีแบบว่าดอกกุหลาบเป็นสีบัว
ดอกกุหลาบ
กุหลาบแบบว่าอยู่บ้านเฮาอีสานก็มีมันหยังก็มีหั่นนะคนลาวก็มี
ลองเพลงให้ฟังเบิ่งสักเพลงหนึ่ง
เอาเพลงหยังบัดนี้
เอาลำเรื่องต่อก่อน
เรื่องต่อก่อนแบบว่า
พยับออกพยับกระยับเข้ามาเลยไปแล้ว
อะไรแบบย่านมันบ่ม่วน <laughs> ย่านมันบ่ม่วนแล้วก็ล่นถอยออกหั่นนะ
บ่ถอยนะเขาต้องย่างเข้าแล้วนะ
ถอยคนย่านก็สู้ตายนึงมันก็จะเนาะ
สู้เลยเลย
สู้เลย
เพราะว่าเขาเป็นหมอลำเรื่องได้เพิ่นเป็นนางเอกหมอลำเรื่องได้
แม่น ต้องหน้าเนื้อใจเสือ
เพราะว่าปกติคันแบบว่ายามยังก็
ยามแรง
ยามแรกเพิ่นไปรับจ้างเป็นหมอลำเด้เพิ่นไปลิ้นลายอย่าง
รับจ้างหมอลำแบบว่าไปนะว่างวงคะแนนผู้ใดแบบอยากเห็นแม่มันนี่ละ
วงยังก็วงยัง
วงแบบว่าหัวหน้าเพิ่นก็แบบว่าอาจารย์แบบว่าอุทัยบ่ว่าหรือแบบว่า อีขวัญหั่นนะ
บ่
ขวัญพระอุดมศิลป์
วงเพิ่นวงชื่อหยังขวัญผ้าอุดมศิลป์ว่าซั่น
ขวัญพระอุดมศิลป์แบบว่าแม่มันนี่ละเคยไปนำอันแปลว่าไอ้ขวัญหรืออีขวัญหรืออีอุทัยนี่แหละนะแปลว่าเนี่ยนี่ล่ะ
เอาสักอย่างเถอะก็ได้
แม่
ลำเอาลำมาลำให้ฟัง
อีขวัญ ล่ำก็แปลว่าผู้ชายมันมักเขาเนี่ยเนาะ
แบบว่ามั่นใจผู้ชายต้องมองแบบสิ
มั่นใจล้นแล้ว ผู้ชายว่าลาน้องสาวสาวมางามแท้ได้น้องผู้ใดน้องปั่นหล่ออีมันนี่ล่ะก็ใส่ไปเลย
เออ
ยามายามายองกาดำเอ้ยเป็นกาเดิน
สิ่งที่ดี
คนขี้ลายคืออีน้องสิมา ยองว่าเตงาม
นั่นนี่ได้เลย
อ้าวต่อดิ
บ่ต่อแล้วสิต่อให้มันเมื่อย
งามเด้มื้อนี้นะเซ็กซี่เซ็กซี่เนาะทุกคน
บ่ว่าแม่มันนี่ล่าก็บ่ได้อยากขี่ไล่มือนี้คู่มืออันขี่ไล่แม่มันอยากงามก็ต้องงาม
เซ็กซี่เบิ่งขาคือเกิบกาบินเกิบกามาจากเกิบโบกนี่มาจากนิวยอร์กนะมาจากนิวยอร์กสั่งแบบมีครูเดียวในปัตตภี
โอ้ยกระโบง แบบว่าน้ำพันกินตีน โดย แม่น
คันบอดี้แหละมันนิลาบอไซเบิ่งต้มฮูกะคนอื่นเขาใส่สองข้างมันนิลาใส่ข้างเดียวย่อยย่อมยา
บ่ใส่ ก็ได้ เพราะว่าแม่มันเป็นคนซื้อคนเกิดวันจันทร์แม่มันนี่ล่ะใส่เบื้องเดียวก็ได้ก็ต้องงาม
คิ้วนี่คนอื่นนะ
เอาซอแต้ม
บอแมนคิ้วนี่คนอื่นเขาเอาทอแต้ม
อันนี้
มานิลาเอาขินมินหม้อหรือกี่ทานว่าสั้น
เอาขี้มีหมอล้นแล บ่ว่าบ่มีเงินซื้อซอแต้มขี้ไปว่า
มีเงินแต่ไปเรียกผู้ชาย
ซื้ออะไรมันทิม แม่นแหละบ่ได้บ่เลี้ยงผู้ชายได้ก่อน
ว่าเลิกผู้ชายเป็นฮอตใช่เลย
ไปว่าผู้ชาย
ผู้ชายเป็นงับมาเลยไม่ไปเล่าใกล้ๆนะพี่นะ
ก็ไปว่า คุณดีอยู่บ่คุณดีอยู่บ่
หุ่นดีหุ่นดี
ไปเฮามั่นใจเฮาเฒ่าเฮาบ่ได้อายไผพี่ก็ได้ พี่ก็ได้โอ๊ย
บ่ได้หัวนมดำบ่ได้นักเกียรติทุเรศ
บ่ มันบ่แม่นเนาะก็สิเป็นหยัง
บัตรสีบัตรเถลิง
โอ้ยของอีมันยาบ้าผู้ชายต้องเฮ็ดไปเลย
บ่ผู้ชายเขาย่านเด้อหัวนมดำคันยังหนุ่มๆหัวชมพูได้เยอะ
กะยาเอ้ย
เนาะ
กะหยอกเด้อเป็นที่เป็นของธรรมดาแม่นนั่นแหละ
กระยอกเบ้านัวหัวม่วนซื่อๆเด้อ
แม่น
แท้ๆเพิ่นเก็บกดเดี๋ยวบ่มีไผมาหลินมาหยังเพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นแหละเนาะทุกคนเพิ่นอาย
แม่น เพิ่นอาย อายเลย
จังหน่อยเฮาก็สิกินข้าวกันเนาะทุกคนเนาะกลับมาฮอดนี่ก็พาเพิ่นไปเบิ่งให้เพิ่นพาไปเลาะเบิ่งเฮือนกับป้า
แม่น แม่น โอ้เฮือนบ่มันเราองเฮือนบ่
เฮือนเพิ่นก่อนนี่
แปลเฮือนก็บ่ได้เมียนเพราะว่า
บ่ได้เมียน
เฮาบ่เมียนก็อย่าบ่อายไผเบิดนะเป็นกันเอง
เพิ่นก็อยู่แบบของเพิ่นนั่นแหละ
แบบว่าชาวนา
ชาวนาชาวนา
อันนี้ก็หมักม่วงหมักม่วงนี่หมักม่วงมันก็หล่นได้ปีนหมักม่วงลายนี่
ม่วงไป เอาป้าเข้าไปในเบิ่งนี่ไปเบิ่งเฮือนเพิ่นมีหยังแน่นะทุกคน
อันนี้ก็โหก อันนี้ก็บ่ได้เมียนแล้วก็โหกเลย
กระยามันเอาไว้
นี่ อันนี้เป็ดน้อยเลยซื้อมาเลี้ยง
เลี้ยงเป็ด เพิ่นก็เลี้ยงแบบธรรมชาติอยู่ไร่อยู่นามันบ่แม่นแบบอยู่ในเมืองอยู่หยังนะทุกคนมาเปิดไหม
แม่น แม่น โหกก็อายโหกก็อย่าบ่ได้ไผเลย
โอ้ยอย่าว่าแน่นๆนี่ทุกคน
เข้ามาครับ นี่เข้ามาเลย
โอ้ยนี่เพิ่นมีรถจักรได้ทุกคนนี่ผู้ชายมานอนนำบ่
นี่เลยเฮียน นี่เลยรถจ้างผู้ชายเด้อนี่เด้อนี่แบบว่า
นี่สุดหมอลำหลอกลำเรื่องนะทุกคนนี่คนจะใส่สุดแบบนี้เลยเวลาไปหมอหลอกหมอลำนี่
โดย โดย แม่น หมอลำก็ใส่แบบว่า
จักหน่อยคนก็สิใส่ให้เบิ่งจักชุดหนึ่งนี่นะทุกคนนี่ก็เฮือนเพิ่นก็ถามว่าหกบอกกับประมาณนี้แหละก็อยู่บ้านอัปเปิดตอนนั้นมันจะแจ้ง
และก็ แม่น ก็แม่นเลย ป้านก็เปิดแบบสิบ่อะไร
เพิ่นก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อันนี้ก็ซุ่มเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เพิ่น
แม่น
อันนี้คือเตียงนอนเพิ่นเด้อทุกคนนะ
อันนี้ก็ช่างแต่งหน้าแบบจำเป็นฐานะก็งามอยู่หั่นนะ
เพิ่นก็นอนนี่แหละอยู่ผู้เดียวเด้มันก็บ่มีหยังได้ใส่มันแบบว่าบางคนก็เฮือนแล้วคือหกแต่บ่ได้หกกันแล้วไปเล่น
แม่น นี่ได้พัดลมกับห้างนี่ห้างก็เย็นอยู่ได้เปิดก็ได้
เป็นตาแพงเนาะ
ถ้าได้พัดลมก็แบบว่าห้างก็เปิดได้เย็นแบบว่า
มาวิทยุเด้
วิทยุอ้ายสิตกเลยฮะ
อ่ะ
มันสิตก
มันสิตกว่ะ
มันสิตกเขาก็เอาคืน โลดเลยเปิดก็ได้เลย
ลดแหละเนาะทุกคนการเฮือนเพิ่นกับประมาณนี้แหละทุกคนอันนี้ก็สุดไปหมอลำเรื่องเพิ่นนี่
แม่น สูตรนี้มันเคินเด้อไปว่าเขาสิ
นี่จังมื้อนี้จังว่าเพิ่นสิใส่ชุดนี่ให้เบิ่ง
แบบว่าเขาใส่สูทนี่ไปว่าผู้ชายกลืนน้ำลายเด้อสิบอกแต่เด้อแต่เขาใส่สูทนี่แบบผู้ชายแบบว่าเขาอยากห้า
ผู้ชาย เขาอยากหาไม่อยากหาคือน้ำลายเลย
โอ้ โลดเลย
มาเนาะคันมาหาเพิ่นไม่ได้ยิ้มแต่หัวแหละเพราะว่า
บ่เขามักม่วน
มักม่วนเด้เพิ่นก็บ่ได้มีสังป้าออกมานอกกันก็เพื่อนเพิ่นก็ประมาณนี้แหละบ่เอาชุดนี้ก่อนจักหน่อยเนาะ
แม่อะไรคือว่า บ่ใส่บ่นี่ฮะ โอ้สูทนี่ก่อนบ่เป็นหยัง
ว่าละกันเนาะกลับมาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นแล้วก็มาบุกทั้งห้องนอนเลย
โลดเลย
คือว่าแหละเพิ่นก็ แทบบ่มีแหละเพิ่นก็เฮ็ดจังไดเพิ่นก็เป็นคนแบบว่าขี้ดื้
มักม่วนมักม่วน
อมักม่วนคันบ่มีเจ้าเฮามาบางเทื่อก็นั่งห้องไห้นะนั่งไห้นั่งอันนั้นได้เหลือใจแบบว่าแบบนี้
แม่
หากถามว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็วิถีชีวิตเพิ่นตั้งแต่น้อยจนใหญ่เพิ่นก็อยู่ตามสวนตามไร่ตามนาแบบซี่แต่เพิ่นบ่ได้เคยเข้าในเมืองเลยทุกคนสมัยเจ้ขาวอยู่เห็นเพิ่นสมัยเฮียนประมาณ40ปีก่อนนะเพิ่นก็ขายเครื่องเพิ่นก็เฮ็ดเป็นตูบกระจัดกระแจนขายตำมะขอกมะฮุ่งเด็กเจ้ขาวยังน้อยเด้ ประมาณ40กว่าปีแหละทุกคนเนาะเพิ่นจะเสียภาพเปลี่ยนชุดเอาชุดเก่าก่อน
อะไร บ่ได้สูตรนี้แล้วอยู่
เอาชุดนั้นก่อนว่าเพิ่นสิเปลี่ยนชุดอีกแล้วเพราะว่ามาเพิ่นจัดเต็มเนาะทุกคนเนาะ
โดนเลย
กาจังหน่อยไปเบิ่งรอชุดใหม่แล้วก็เพิ่นสิลินหมอลำดอกลำเรื่องเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็สิได้ลาก่อนเนาะก็มาฮอดมาเฮือนเพิ่นก็ปกติอยู่ดีกินดีแหละจังหน่อยเฮาก็สิ เฮ็ดคอนเทนต์นำกันหน่อยนึงว่าซั่น
เออ ก็ไปต่อ EP 2สิ
EP 2กันว่าเพิ่นสิจริตจักการใดๆเจ้ขาวสิเปลี่ยนสูตรหรือบ่เปลี่ยนสูตรรอติดตามเนาะ EP 2 คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อที่สำคัญกันนี่เอาตำหุ่งกับทอดไก่กับข้าวจังหน่อยกินนำกันเนาะทุกคนนะบ๊ายบายสบายดี
อืม